สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถอดล้อหลัง scoopy i นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยถอดแล้วกันครับ ก่อนเลยเราต้องถอดน็อตที่คอท่อก่อนนะครับ จะมีสองตัวครับ ถ้าดูจากใต้ท้องครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ สองตัวเบอร์สิบครับ ผมจะใช้ บล็อกเบอร์สิบแบบนี้ครับ ถ้าตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยไขเลยครับ อาจจะแน่นหน่อยครับ เราก็ใช้สกรูไลครับ ช่วยทุ่นแรงนิดนึงครับ เพื่อให้เกิดแรงบิด เพื่อที่จะให้ไขง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปเราก็จะมาถอดน็อตสองตัวครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ เบอร์สิบสี่นะครับ ผมจะใช้ประแจแหวนปากตายนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรขวางอยู่แล้วครับ ไขออกไม่ยากครับ ในส่วนของท่อไอเสียนี้จะมีน็อตแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือตำแหน่งของคอท่อเบอร์สิบครับ สองตัวที่ไขออกไปสักครู่ครับ แล้วก็สองตัวเบอร์สิบสี่ ในจุดนี้ครับ เราก็สามารถดึงท่อออกได้เลยครับ ประคองท่อนิดนึงครับ เมื่อใกล้จะไขเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกได้เลยครับ ง่ายมากครับ สำหรับท่อเสียของ scoopy i ครับ ถอดง่ายมาก ต่อไปครับ ก็จะเหลือน็อตอีกตัวนะครับ ก็คือน็อตที่ล้อครับ เป็นเบอร์ยี่สิบสี่ครับตรงนี้ เราไม่มีบล็อกลมครับ ครั้งแรกอาจจะถอดยากครับ ใช้นี่เลยครับ ตอกสัก สองสาม ทีครับ ค่อยๆตอกครับ แล้วก็เอาขาตั้งคู่ลงครับ เพื่อที่ไม่ให้ล้อหมุนตามนะครับ แล้วก็ต้องระวังหัวน็อตรูดด้วยนะครับ พอน็อตคลายแล้วก็ตั้งขาตั้งคู่ครับ แล้วก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกาครับ ตามปกติของ น็อตทั่วไปครับ อย่าลืมเอาแหวนออกด้วยครับ ระวังหายด้วยครับ เสร็จแล้วก็ดึงล้อออกมาได้ตรงๆเลยครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วครับ ล้อจะดึงออกง่ายมากครับ ไม่เกี่ยวกับดัมเบรกนะครับ ไม่เกี่ยวกับผ้าเบรกใดๆทั้งสิ้นครับ ดึงออกได้ง่ายๆเลยครับ เดิมผมจะถอดมาเปลี่ยนยางนอกครับ พอดีมีภารกิจด่วนครับ ก็เลยอัดวิดีโอได้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆก็ วิธีการ งัดยางถอดเปลี่ยนยางก็เดี๋ยว ไว้คลิปหลังครับ